ค่ะทุกคน เสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ ยายปิ๊กปิ้งปลาแซ่บๆ กินแซ่บๆ นำกันพี่น้อง โอ้ น่ากินบ่ ชีวิตบ้านๆ นี่แหละพี่น้อง อยู่แบบปลูกผักกินเอง เวลาเฮาว่างเฮาก็ไปรับจ็อบ รับจ้างอิสระนะจ๊ะ นี่แหละชีวิตของคนชนบท <laughs> อยู่แบบนี้ก็มีความสุขพี่น้อง บ่ต้องไปดิ้นรนหยังหลาย แต่ว่าก็ต้องหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินอยู่ <laughs> แต่ว่าเฮาก็มีความสุขก็โอเคแล้วล่ะพี่น้องจ้า รู้สึกก็บ่ เหลืออย่างเนาะ เหลืออีกครั้ง <laughs> นี่แหละอาหารบ้านๆ ของเฮา กินง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องจ้า ยายปิ๊กแฟนปิ๊กอยู่กับคุณยายสองคน มันอยากกินปิ้งปลานัวๆ ยายปิ๊กหมักไว้นัวๆ แล้วนี่ วิธีหมักก็มีแค่ผงนัวกับซีอิ๊วขาวกับเกลือนะจ๊ะ ยายปิ๊กใส่แค่นั้นเด้อ แล้วบ่ใส่หยังหลาย ใส่ส่ำนี้แหละแซ่บ เฮาสิเอามาหมกก็แซ่บ เอามาปิ้งก็แซ่บ เอามานึ่งก็แซ่บพี่น้อง ทำได้ทุกอย่าง เอามาแกงก็ได้ สำหรับไอ้ผักขะแยงไหม ผักขะแยง แต่ว่าปิ้งสดๆ แบบนี้มันแซ่บหลายเด้อพี่น้อง กินกับข้าวฮ้อนๆ แล้วสุดยอดเลยนะคะทุกคน ยายปิ๊กก็เปิดเพจใหม่นะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องจ้ะ เก็บพริกเว้นวัน แต่ก็ดีคือกัน เพราะว่าได้พัก เพราะว่าเพลียมาก เพลียแดด <laughs> บ้านพี่น้องแดดคือกันบ่ แดดมากเลย บ้านยายปิ๊กร้อยเอ็ดเด้อจ้ะ แดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ย ต้องเวลาเก็บต้องเอาไว้ยาหม่องป้ายทานำข้างนำคอจ้ะ มันจะเฮ็ดได้ไหม มันเย็นมันบ่ล่ะ <laughs> โอ้ หอมเลยพี่น้อง หอมหอม หอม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 นะคะ หอมหอมเลย กินกับข้าวฮ้อนๆ สุดยอดเลยพี่น้อง กินคาเตานี่ยังแซ่บ เฮ็ดไปกินไปนี่ยังแซ่บ แต่ว่าตอนนี้ยายจะรอกินข้าวอยู่ <laughs> คุณยายหิวข้าวแล้ว ที่บั้งปลายายปิ๊กจะบั้งถี่ๆ เนี่ยปลาขาว ปลาขาวกลุ่ม แล้วเขาจะบั้งถี่ๆ ตัดก้างของเขาพี่น้อง เวลาเขากินเขาจะได้แบบก้างบ่ติดคอ คลิปคอนเทนต์ยายปิ๊กก็คือการดำรงชีวิตของเฮานี่แหละพี่น้องจ๋า ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ หน้านี่ก็เป็นไปเก็บบักพริก เก็บกับข้าวกับน้ำ บางทีอยากไปเบิ่งพ่อบ้านเพิ่นทอดแหอยู่พี่น้อง บ่ชวน เพิ่นไปเพิ่นบ่ได้ชวนนี่จ้ะ มื้อนั้นเพิ่นก็ไปได้ปลามานี่แหละ เพิ่นก็เอาปลามาให้ แล้วก็เวลานั้นก็ไปเก็บเห็ดก็ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกันนะจ๊ะเนาะ นี่แหละ วิถีชีวิตบ้านๆ กับการทำสวนนะจ๊ะ ยายปิ๊กชอบทำสวนแบบปลอดสารไหม ปลูกผักกินเองจ้ะ เก็บมะเขืออ่อนๆ ไปกินกับแจ่วกันพี่น้อง อ่อนเลย นี่ละกำลังจะเก็บ แสดงว่าพวกนั้นต้องเอาไว้ถ้าทำพันธุ์นะพี่น้อง เขาใหญ่ ใหญ่เกิน ใหญ่เกินไป ลูกเขาใหญ่เกิน ต้องเอาต้นรุ่นนี้ นะ นี่แหละปลอดสารเนาะ เนี่ยปลอดสารพี่น้อง มันจะเป็นแบบนี้ บางต้นนี่เขาตุยแล้ว เป็นหยัง ก็เลยปิดตรง เอานี่เอาไป เอาบ่หลาย เอาพอไปกินกับแจ่ว เอาแต่หน่วยอันนั้น เอาแต่หน่วยที่เขาบ่ทันใหญ่หลายนะ หน่วยใหญ่หลายก็เอาบ่ได้ ถ้าเอาเขาแก่แล้ว ถ้าเอาไปเฮ็ดเป็นพันธุ์ สามห้าหน่วยพอแล้ว เอ๊ะ ไปกินกับแจ่ว ลวกผักจักหน่อย ยายบ่ค่อยมักกินผัก ลวกบ่หลายพี่น้อง ลวกผักปัง ผักตำลึง ผักริมรั้วกินได้นี่แหละจ้า ผักลวกเสร็จแล้ว ไป ยายก่อนไป มาแล้ว มาแล้ว คุณยาย ยายกินทางนอกหรือกินทางในล่ะยาย กินข้าวกินทางนอกหรือทางในจ้า มา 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 นี่ อาหารคุณยาย <laughs> ถ้ากินข้าวอยู่พี่น้องนะ โอ้ อาหารน่ากินทั้งนั้นเลยนะคุณยายจ๋า อ่ะ นี่ติบข้าว ข้าวฮ้อนๆ นะ แซ่บๆ นั่นนะ มึงแม่ข่อย อู้ ลาวใส่ผักก่อนแล้วคือเก่งแท้ เก่งแท้ยาย แจ่วบ่เผ็ดดอก อ่ะ ลาวใส่ผักก่อนเลย เก่งมากเลย หั่น <laughs> โอ้ย บู๊ทำลาย <laughs> แบกไว้ เดี๋ยว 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 หาแนวเช็ดกัน ฟ้าวอยู่ <laughs> น้ำลายมันใหญ่ค่ะ บู๊ จะกินแซ่บคักแท้ฮะนี่ คือสิหิวข้าว <laughs> มันจะหิวข้าวแฮงแต่แม่ข่อยน้ำลายเหนียวอยู่จวด <laughs> มันน่ะ โอ้ กินได้บ่ล่ะยายเนี่ย อ่ะ อ้ำ นั่นละ นึกว่าบ่มักกินผัก กินอยู่ต้นนี่แม่ คือเก่งแท้ อ่ะ กิน นั่นละ ยอดผักปังเนาะ ยอดผักปัง อ่ะ อ้ำ ยำได้บ่ ไม่ <laughs> เอาอันพวกนี้มันหมดปานนี้ ยังสิเอาไม้ใส่อยู่ <laughs> กินข้าวนำกันแซ่บๆ พี่น้องมา ยายกินอยู่ข้างในมันมืดจักหน่อยเด้อจ้ะ อยู่ในเฮือน อยู่ในบ้าน เอา ยำเข้าไปใส่แม่ยาย <laughs> ยายซิมึงปิ้งปลา ปิ้งปลา อ่ะ แซ่บๆ นำกันมัน กินให้พี่น้องมันก่อน ยายมึง ไปป้อนบ่ ให้หนูป้อนบ่ ยายเทียน ให้ป้อนบ่ ให้ป้อนบ่ กินเองบ่ กินเองมันบ่ เอาบ่นี่ บ่เอา <laughs> ป้อนบ่เอา กินเองก็แล้ว น้องนะ น้ำแจ่ว กุ้ยเลย บ่ต้องจ้ำ มะเขือ แล้วปลูกเอง กินแบบสบายใจเลยพี่น้อง หวาน เขือเข้ามา สุดยอดเลยบักเขือ หวานครับ เขือนี่ก็แซ่บจ้ะ เขือหวาน กุยแจ่ว กุยแจ่วจ้ะนี่เนาะ อย่างเงี้ยกิน หลับปากอย่างเงี้ย มาพี่น้องมา กินข้าวนำกัน โอเค ข้าวเหนียวมา ยายอายุ 78 ปีแล้วพี่น้อง คุณยาย ว่าเพิ่นเป็นหลงๆ ไหม หลงๆ ลืมๆ แล้ว แซ่บบักเขือไหม โอ้ โอ้ มีแต่หวานอย่างเดียวบักเขือไหม ปลูกแบบ ซ้ำเป็นแบบอินทรีย์ล่ะพี่น้อง ซ้ำปลูกแบบอินทรีย์นะ กุยก่อน ข้อยสั่นข้อยหิวข้าว <laughs> ลองเลยเนี่ย แสดงว่าเขาบ่ทันแก่ แสดงว่าเขาบ่ทันแก่เนาะ เขาเข้าใจว่าเขาแก่ เขาเป็นมะเขือ เขือเปราะเจ้าพระยา เขาจะหน่วยใหญ่ บ่ทันแก่ อ่อน หน่วยใหญ่ แสดงว่าเขากำลังเริ่มแบบว่า อันนี้มะ เม็ดเขาเป็นสีนั่น เดี๋ยว มืดบ่พี่น้อง มืดบ่ มืดจักหน่อยเนาะ เอ้ย มืดบ่ แซ่บ มะเขือบ่มีหืน บ่มีหยัง หวานอย่างเดียว แซ่บบ่ยาย ยาย แซ่บบ่ แซ่บ ปลาขาวแซ่บแล้ว กระดูกเขาจะอ่อนๆ ปลาขาว ปลาขาวกุ่ม คุยแจ่วจ้ะ คุยปันซุปบะเขือ <laughs> ลองกัดหน่วยนี่มะ หน่วยใหญ่ มันเขาจะแก่บ่ เขาดีกิน เอาให้แก่ เอามาแก่ทำนี่แหละ เขาจะหวาน อ่ะ คลิปนี้แค่นี้นะคะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจกันนะพี่น้องจ้ะ ยายปริกแฟนเพจ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและชมคลิป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แซ่บๆ นำกันจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ